สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการมัดปากถุงนะครับ แบบใหม่นะครับ หลายๆท่านนะครับ อาจจะ ยังมัดถุงในลักษณะนี้อยู่นะครับ นี่นะครับ ถ้ามัดถุงอยู่ในลักษณะนี้นะครับ เลิกมัดซะนะครับ เพราะว่าเวลาเรามัดแบบนี้นะครับ เราถือหิ้วไปนะครับ อ่านานๆนะครับแล้วตัวนี้นะครับจะรั้งแน่นจนแกะปมยากนะครับผม นี่นะครับ ก็เริ่มแกะยากนะครับ ขนาดยังไม่ได้ยกเลยนะครับ วิธีการมัดแบบใหม่นะครับ ให้มัดแบบนี้ครับ นำหูถุงนะครับมาไขว้สลับกันนะครับ แบบนี้ครับ หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ สองครั้งครับ นี่ครับ มัดแบบนี้ก็ จะแน่นครับ แล้วก็สามารถแกะออกง่ายๆนะครับ เขาจะไม่เป็นปมนะครับ เราแค่ดึงตรงนี้ครับ ก็หลุดแล้วครับ นี่นะครับ เขาจะไม่เป็นปมนะครับ อ่าเดี๋ยวดูอีกรอบนะครับ วิธีการมัดนะครับนำหูถุงมาแบบนี้ครับ ไขว้สลับกันนะครับ นี่นะไขว้สลับกัน หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ สองครั้งนะครับ ถ้าใครต้องถ้าใครต้องการแน่นหนากว่านี้ก็ทำสามครั้งก็ได้นะครับ แบบนี้ นะครับ ก็จะแน่นยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้เขาจะเป็นเหมือนเกลียวเปียนะครับ แล้วเวลาเราแกะก็แกะง่ายๆครับ จะไม่เป็นปมครับ นี่นะครับ เราทำแบบนี้นะครับ จะมัดแน่นๆนะครับ แล้วก็แกะง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมัดแบบนี้อยู่นะครับ ก็เลิกทำซะนะครับ มาทำวิธีใหม่ที่แนะนำให้ทำกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ก็เอาวิธีนี้ไปทดลองทำตามกันได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ